กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาให้ผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้นะครับเราจะพามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับซึ่งความจริงแล้ววันนี้มันไม่น่าควรจะเป็น deck นี้นะครับมันควรจะเป็นอีก deck หนึ่งครับเป็นกิราดอสที่แม่งแดกเพื่อนนะฮะ คือพี่อยากเล่นตัวนั้นมากนะแต่เปิดมาเนี่ยแม่งยังไม่ได้สักใบเลยครับคือแพ็คนี้มันชั่วมากนะฮะฉะนั้นเราเลยเอา deck ที่เรามีครบแล้วนี่ครับนั่นคือ deck Snorlax นะครับ คืออย่างที่บอกครับพี่ก้อนเนี่ยพี่ชอบมันมากนะฮะแม่งน่ารักโคตรนะครับแม่งแบบเป็นมาสคอตของ pokemon ไปแล้วนี่ฮะ Snorlax ครับปัญหาของเขาครับคือจี้มันช้าครับแต่ว่าถ้ามันขึ้นได้เมื่อไหร่นี้มันยังเถื่อนเลยครับมันตี130ครับแลกกับการที่ตัวเองต้องหลับนะฮะ แต่ว่ามันยังมี Pokemon power ครับที่มันทำให้มันฮิวเร็วเพราะฉะนั้นมันเป็น wall ที่ดีมากครับ แต่เราจะเติมจี้ยังไงให้เร็วครับมอนใหม่มาแล้วฮะ Ho-Oh ครับเพราะฉะนั้นคุณจะใช้ Ho-Oh ในการ ramp จี้ไปที่ก้อนครับบางคนบอกพี่กว่า Ho-Oh แม่งจะตีได้ทั้ง3 turn ถูกต้องฮะ เพราะฉะนั้นนะครับคุณเลยจำเป็นที่จะต้องเอา Snorlax ขึ้นหน้าเป็นตัวแทงครับแล้วคุณเอา Ho-Oh แปะจี้เรื่อยๆครับพอแปะจี้เรื่อยๆครบปุ๊บครับมีหน้าที่ครับอิลิมาครับเอาอิลิมาครับยก Snorlax กลับขึ้นมือแล้ว Ho-Oh ขึ้นไปแล้วลง Snorlax มาใหม่ครับหมายความว่าคุณจะมี6จี้บนกระดานทันทีเพราะ Ho-Oh ตีไปปุ๊บมัน ramp จี้มา Snorlax ได้ครับถูกป่ะแล้ว turn ถัดไปคุณหนีเอา Ho-Oh ลงมาได้เลยแล้วเอา Snorlax ขึ้นไปตีครับ แต่แค่นั้นมันยังไม่ถึงใจฮะเพราะ combo คุณมีแค่นี้ครับพอมันตีได้แล้วคุณยังต้องเอา damage มาเติมอีกนิดหน่อยครับเพราะฉะนั้น เราจะอัดดาร์กไรเข้าไปครับนี่แม่งเป็นการ์ดระดับโลกนะฮะ ดาร์กไลครับแปะจี้เข้าไป1ทีมันแปะเข้าไปอีก20ครับเพราะฉะนั้นมันจะเร่ง damage ได้อีกครับแล้วก้อนเวลามันจะตายเนี่ย4จี้มันหนีคุณเปลี่ยนดาร์กไลได้หรือคุณลีมาดึงขึ้นมือเลยก็ยังได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับส่วนตัวนะพี่ว่ามันเก่งกว่าดาร์กไลกีฬาอีกนะครับกิลาติน่าโอเคแหละมัน ramp จี้ได้แล้วก็ได้ถูกป่ะแต่ Ho-Oh เนี่ย มันแปะแล้วจังหวะแรกอาจจะไม่มี damage ครับตีไปแล้วก็มา Snorlax คือมันยกตียกตีได้ครับคือมันไม่โดน damage เอางี้แล้วกันนะฮะแล้วมันยกหนีอะไรได้ครับฉะนั้นส่วนตัวพี่ว่า work นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าใจ concept นี้แล้วนะครับเราไปดู deck line up กันดีกว่าฮะว่า line up พี่ใช้อะไรยังไงบ้างเมื่อเข้าใจแล้วไปลุยฮะไปครับแต่ก่อนจะไปนะครับเรามีร้านเติมเกมราคาถูกมาแนะนำนะฮะ The Hunt Shop นี่ครับสแกน QR Code ทางนี้ได้เลยนะครับแค่ทางนี้เท่านั้นนะฮะอย่าไป Facebook นะครับทางร้านเขาไม่มีเพจ Facebook นะครับคุณต้องสแกน QR เท่านั้นนะครับแล้วก็ทักไลน์ไปขอแพ็กกันได้นะครับย้ำนะฮะไม่มีหน้าร้านนะครับเพราะฉะนั้น QR Code ทางนี้เท่านั้นนะครับอ่ะเข้าใจ concept แล้วนะฮะ ขายของเสร็จแล้วนะครับไปดูได้ line up ครับไปฮะ ตัวเล็ก line up นะครับเราจะใส่ Ho-Oh เข้าไปถึง 2 ใบนะครับและเราจะใช้พิกอน2ใบแต่ดักไลแค่ใบเดียวพอครับเพื่อไม่ให้มันหนักฮะฉะนั้นคุณจะสังเกตเห็นว่ามอนเนี่ยจะมีแค่ 5 ใบครับคอนเซปต์จะคล้ายๆกันครับกับดาร์กไลกีฬาที่มี 4 อันนี้มี 5 นะฮะเพราะฉะนั้นคุณใส่บอลเต็ม steam 2 ใบแน่นอนนะครับเคฟใส่ไว้ 1 ใส่ไว้ทำไมครับเพราะ Ho-Oh กับดาร์กไลเลือด140 กับ 150 ครับคุณจำเป็นต้องมีเคฟครับเพื่อกันไอศาสตร์ครับเวลามันตุ้ม150 คุณอย่างน้อยคุณยังรอดนะครับล็อกกี้ใส่ 2 ครับ เพราะ Snorlax แม่งคือ wall ชั้นดีครับ เพราะฉะนั้นฝั่งตรงข้ามจะตีเนี่ยต้องคิดแล้วครับว่าแม่ง work หรือไม่ work ที่จะแลกกับ 20 damage นะฮะ Snorlax แม่ง heal เลือดกลับมาเต็มอ่ะนะครับถ้าตีแบบกระโหลกกะลากระโหลงโป้งไม่คุ้มครับเขาไม่กล้าตีแน่เพราะไม่ work ครับเพราะฉะนั้นมันเป็น wall ชั้นดีครับอย่างที่บอกนะฮะ Professor Oak ครับใส่ 2 ครับยังไงคุณต้องมีเพื่อเอาไว้จั่วนะฮะอิลิมานี่ทีเด็ดนะครับยังไงก็ต้องใส่ 2 ครับเอาไว้ยกนะฮะลีฟนะครับใส่ไว้ 2 ครับเพราะคุณไม่อยากเปิดด้วย Ho-Oh หรือเปิดด้วยดาร์กไลท์แน่นอนคุณอยากเปิดด้วย Snorlax ครับเพราะฉะนั้นเปิดมาคุณต้องมีลีฟเพื่อเปลี่ยนตัวหนีเอา Snorlax ขึ้นและ Ho-Oh อยู่แถวหลังเท่านั้นนะฮะแรมจี้เรื่อยๆครับจากนั้นอิลิมายกตามที่บอกนะครับแต่อย่างที่บอกครับ damage คุณมันอาจจะปิดไม่ได้ในฮิตเดียวครับ Ho-Oh 80 ดาร์กไลท์80 เป็น 100 Snorlax 130 เพราะฉะนั้นแล้วคุณจำเป็นต้องมีไซรัสเอาไว้1ครับเพื่อเรียกกลับขึ้นมาปิดเกมครับซาบีน่าใส่ไว้1เอาไว้ทำไมครับตัดเกมครับแค่นี้เลยครับซาบีน่าไม่ได้ลากอะไรทั้งสิ้นครับเกมนี้นะฮะหรือเซตนี้นะครับคุณเอาไว้ตัดเกมแค่นั้นนะฮะเมื่อคุณเข้าใจคอนเซปต์แล้วครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะฮะแต่ข้อนี้อีกอย่างหนึ่งที่ว่าดีนะครับแม่งกัน deck แบบ RNG King ได้โคตรเฟี้ยวอะนะครับเพราะทุกตัวเลือดแม่งเยอะครับเป็น EX ลงมาเลือดเยอะหมดครับคุณลงได้4ตัวถ้าดวงไม่ซวยจัดๆแม่งไม่มีตัวไหนตายเลยครับเอาแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วครับเราไปดู line up กันครับไปฮะ ไม่ดีเลยอ่ะผมแบบมือขึ้นแบบนี้คือทุเรศมากเลยครับ ไม่ดีเลยจริงจังเลยจากใจเลย เนี่ยผมโดนแม่งโป๊ะ20แล้วก็โดนพิษเรื่อยๆเนี่ย โดนเธอละ70อะครับ โอ้โหมือเขาแบบฟูโคตร มือมึงฟูโคตร เฮ้ย ร็อกกี้อ่ะ เขาก็ยังตีผมไม่ได้เขาโปะไปได้เรื่อยๆป่ะ เอ็นก่อนครับ เขาจะพร้อมตีผมใน turn หน้านะฮะ Giant Cave ยังไม่ต้องแปะครับ ไม่ต้องใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ โอเค ผมจะขึ้นไปเก็บเขาแล้วนะครับ ปัญหาคือกูไม่โดน damage นี่แหละ ไอ้เชี่ย Darkrai แม่งเสือกเบาไป จริงจังเลยครับ Darkrai มันเบาไปครับ โอเค โปเกบอลมาก่อนแด ไอ้เชี่ยเอ้ย Darkrai กูไปไซปะ ผม ยังไม่ลงอ่ะ ลงไปก็เท่านั้นน่ะ เอ้ย อยากได้ Darkrai เว้ย เฮ้ย โอ้โห เขาน่าจะหนีครับ ผมเดานะ เขาจะเก็บแมงกะพรุนไว้จนแบบ ไม่ว่ะ ตีว่ะ เยี่ยมมาก สวยมากลูกพ่อ สวยมากลูกพ่อ ขอบใจเองมากจริงๆ อิลิมา ขึ้น Ho-Oh ขึ้นเลยโลก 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 แล้วก็ Ho-Oh เนี่ย เขาไม่มีอะไรตีผมได้ถูกบาผมสาดเข้าไป Snorlax 130นะครับ Ho-Oh ผมถอยได้นะครับ ไม่มีตัวไหนฆ่าผมได้อยู่แล้วครับ ล็อกกี้เลยครับ แล้วก็โยนลง Snorlax นะครับ เทอร์โบไป ตอนนี้คือผมขอศพไหนก็ได้นะครับ กีฬาเขาตีไม่ได้นะถ้ากีฬาเขาตีคือจบเลยนะ Snorlax ผมซัด130นะ กีฬาหมดสิทธิ์ตีเลยครับ GG ละ ถ้าเล่นแบบนี้คือมึง GG แล้วคือมึงสมยอมแล้วมึงมอบแล้วแหละ ซาบิน่าวะ เอาดิ GG อ่ะ จริงตียังไงก็ GG เว้ย ผม ลงก้อนไปอีกตัวก็ได้ ผมตี130แล้วป่ะใช่ ใช่ป่ะใช่ดิ ตีจบเกมครับ GG ไปครับ ไม่เข้าใจ แต่อย่างว่าครับเวลาคุณเล่นแรงแม่งสู้กันจนวิสุดท้ายแล้วนะ ไม่เสมอเอาเหี้ยอะไรไปเสมอล่ะกูฆ่ามึงได้ก่อน จริงนะ deck เนี้ยถ้ามันขึ้นเป็น pattern นะครับ คือแบบ Snorlax ขึ้นอีลิมามายกแล้วลงโอ้โหแม่งจบจริงแม่งเป็น combo ที่เถื่อนมากครับเพราะพี่ก้อนแม่งยืนได้ฮะอ่ะ อีกสักตาครับ เริ่มหลัง <laughs> กูเจอแล้วไงกูเจอของเฮียเขาให้แล้วไง ภายใน3 turn ยกมาปะวะ สวยสวยเด้ สวยเด้ กูจะให้มึงแรนดอมให้เพลินเลย โป๊ะไปก่อนเลย Enter ครับ อือหือ Potion คอมมูหาตัวที่2มาเผื่อเหรอจ๊ะ ได้หมดแหละ ได้หมดแหละเองทำอะไรก็ได้หมดแหละ โอ้โหกูมาเป็น step มาเป็นซีรีส์อ่ะ นี่ กูไม่มีทางตายแน่นอน แต่ turn หน้าเนี่ยมึงตาย เหลือ100ใช่ป่ะ เผื่อมันลงตัวนี้ทุกคน ถ้าไม่ลงผมก็ขึ้นไปซัดนะครับ End turn ครับ End turn ครับ เป็นไง แม็กคาโก้หน้าเหลือแล้วตอนนี้หน้าเหลืออ่ะกุสมาแล้วแต่มึง ถ้ามึงไม่ลงดาร์กไลท์3 เม็ดมึงแพ้ เรียบร้อย GG ครับ อะไรครับเนี่ย แล้วจะชนะแล้วลูก อยากจะชนะแล้วลูก นี่ครับ คือเอาตรงๆนะ ผมว่า deck เนี้ยแม่งเก่งกว่าแบบดาร์กไลท์กีฬาอีกจริงจัง อะไรอะครับ อู้พี่ master ไม่น่าทำงี้ ไม่มันเลย อ่ะ คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับ คลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ